สวัสดีครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรี ทางช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก พ้อกันกับบรรยากาศเช้าๆ สดใส ร่าเริง วันพระวันธรรมัสสวนะ สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ หลังจากที่ได้เบิ่งมื้อคืนนี่เป็นจั่งใดพี่น้อง อาญะ เพียงแค่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งปรากฏตัวต่อหน้ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ในช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์ ได้รับการปรบมือ ได้รับการเอิ้นขาน สมกับเป็นขวัญใจมหาชนโดยแท้ เพียงแค่คนเห็นก็ยังโห่ยังฮ้อง สะออนนำ เอิ้นมารับเงิน อยากให้มาหา เพียงแค่มื้อวาน ช่วงเช็คระบบเสียง ก็อาจสิใช้เวลาหน่อยไปสักหน่อย เนื่องจากเพิ่นมีวาระประชุมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องเห็นใจเพิ่น แต่อีหล่าน้อยก็บ่ทำให้แฟนคลับ FC ผิดหวัง เจ้าภาพเพิ่นยังได้จ้างต่ออีกเดือนพฤศจิกายนนี่ ปีนี้เนี่ย ฤดูกาลหน้า ปีเดียวกันนี่ล่ะ แต่เป็นฤดูกาลหน้า ฤดูกาลถัดไป ฤดูกาล 67 68 นี่เห็นบ่ เพิ่นให้ความสำคัญ เพิ่นให้ความเอื้อเฟื้อ เพิ่นให้ความฮัก เพิ่นให้ความศรัทธากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยแท้ ให้ความฮัก ให้ความแพงกับศิลปินทุกๆคน โดยเฉพาะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ไผๆก็อยากเบิ่ง ไผๆก็อยากแยง เป็นศิลปินที่ทำให้ FC แฟนคลับ ต้องลุ้นในแต่ละวัน โดยเฉพาะมื้อใกล้กับวันที่ 1 วันที่ 16 ก่อนหน้าวันที่ 1 กับวันที่ 16 หลายหลายคนจับจ้องเบิ่งช่อง YouTube ต่างๆ ของเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือสื่อนอกที่ได้เข้าไปถ่ายทำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสิหลุดปากอิหยังออกมาเกี่ยวกับตัวเลข ไปเฮ็ดกิจกรรมอิหยังแน่ นี่คือสิ่งที่ต้องลุ้นเป็นอันดับแรกๆ สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เบิ่งแยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ลุ้นอันดับที่ 2 ก็คือ ลุ้นว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคืนนี้จะแต่งตัวด้วยชุดสีอะไร แต่งหน้าออกแนวโทนไหน การฮ้องเพลง การโชว์เพลง ยังได้ลุ้นหน่อย ลุ้นทีหลังเพื่อนเด้ เพราะเฮาสิเห็นว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงซ้ำๆ กันบ่อย เพลงใหม่ๆ ก็ยังอุบไว้ก่อน เมื่อคืนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไผได้เบิ่งช่อง YouTube บ่ว่าสิเป็นทางช่องเสี่ยบี้ บ่ว่าสิเป็นช่องผู้จัดการบอสโจเนาะ บ่เดี่ยว ช่องเสี่ยนนท์ หรืออีกหลายๆ ช่องที่เพิ่นได้ไปถ่ายทำขณะที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ไปขอพรพ่อก่อนขึ้นเวที มีแพลนออกมาแล้วเด้พี่น้อง ผมเว้าไปแล้วในคลิปก่อน ก็คือเพลงคู่พ่อลูก ได้เนื้อมาแล้ว ให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งแล้ว ได้หัดแล้ว ว่ากันว่า ต้องเป็นเพลงฮิตติดหู ติดเทรนด์แน่นอน แพลนออกมาแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง ศิลปินคุณภาพ เพชรก็คือเพชร คือบอสโจเพิ่นว่า อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋ง ไม่เหมือนใคร เมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วเพิ่นโพสต์ลงมา เนี่ยแหละของแท้ มีรูปหัวใจอยู่ข้างท้าย ภาพออกมานั้นคือภาพโลโก้บอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มันบ่งบอกเป็นนัยๆ มันมีความหมายอยู่ในนั้น คนอื่นๆ ศิลปินคนอื่นผู้ที่เข้ามาใหม่ หรือผู้ที่อยู่ก่อนแล้ว หลายๆ คนเพิ่นอาจสิมองออก บอสโจเพิ่นก็คือเว้าอยู่แล้วว่า อุ๋งอิ๋งนั้นคือลูก จะปั้น จะดูแล จะเทรนยังไงก็ได้ เพราะนั่นคือลูก ศิลปินคนอื่นๆ ที่เข้ามา นั่นก็คือลูกคือกัน แต่เป็นลูกทีม อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ลูกในนามผู้บริหารในอนาคต ลูกทีมก็คือผู้อยู่ร่วมทีมงาน ผู้ที่จะมาสร้างฝันให้กับตัวเอง ทุกคนเข้ามาในวง บอสโจเพิ่นไว้ว่า ทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีความหวัง บ่ได้กีดกัน บ่ได้กีดกัน บ่ว่าศิลปินเก่าศิลปินใหม่ ถ้ารู้ว่าตัวเองมีความสามารถพอที่จะโชว์ได้ ก้าวออกมา แสดงตัวออกมา เพื่อให้สังคมยอมรับ สร้างตัวตนให้ได้ สร้างตัวตนให้เป็น แล้วมันสิเห็นซึ่งประโยชน์ตามมา EP นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไว้แต่เพียงส่ำนี้ มื้อแลงแสดงที่ลานทุ่งนาจอนนี่มือปราบ บัตร 129 บาท 1 วัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก พ้อกัน EP หน้า สบายดีครับผม